สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิด หรือว่าฟังก์ชัน on delay นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษากันว่า คุณสมบัติของฟังก์ชัน on delay นี่เป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อว่า แล้วเราจะสั่งงานให้ Logic Module เนี่ยทำงานแบบฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดได้อย่างไรนะครับ ก็คือเราต้องป้อนโปรแกรมให้กับ Logic Module อย่างไรนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องตรวจสอบว่า ฟังก์ชัน on delay เนี่ย Logic Module เมื่อทำงานตามโปรแกรมแล้วเนี่ยเราจะตรวจสอบด้วยวิธียังไงนะครับ ฟังก์ชัน on delay เนี่ยสัญลักษณ์ภายในจะเป็นลักษณะของ timing diagram มี input นะครับเป็น input trigger 1 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น ตัวที่เราต้องกำหนด เวลาให้กับ การหน่วงเวลานะครับ แล้วก็มี output เดียวคือ output Q จาก timing diagram นะครับ เมื่อ Logic Module ในฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดเนี่ยได้รับการกระตุ้น output Q จะถูกหน่วงเวลาในการทำงานเป็นค่ามีค่าเท่ากับ t t ตรงนี้นะครับ Logic Module เนี่ยเราสามารถที่กำหนดค่า t ได้ตั้งแต่ในหน่วยของวินาที หน่วยนาทีหรือหน่วยชั่วโมง โดยที่ความละเอียดในการหน่วงเวลานี้นะครับ จะมีค่าต่ำสุดอยู่เท่ากับ 0.05 ก็นั่นหมายความว่าเราในหน่วยวินาทีเนี่ยหรือตัว sec เราสามารถกำหนดหน่วงเวลาตั้งแต่0จนถึง 99.95 วินาที หรือตั้งแต่เวลา 0 ถึง 99.95 นาที หรือ ตั้งแต่หน่วงเวลาตั้งแต่ 0 ถึง 99.95 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็ใช้เวลาในการหน่วงมากอยู่ การโปรแกรมฟังก์ชัน on delay นะครับ เราจะต้องกำหนด input และ output ให้กับฟังก์ชัน ในที่นี้จะกำหนด input i1 เป็น input ให้กับขากระตุ้น หรือว่าขา trigger ของฟังก์ชัน และให้ output ของฟังก์ชันเนี่ยเป็น output ช่องที่ 1 ก็คือ Q1 เมื่อจ่ายไฟเข้ากับ Logic Module นะครับ หน้าจอ เมื่อไม่มีโปรแกรมอะไรอยู่จะขึ้นคำว่า no program ให้เรากดปุ่มลูกศรซ้ายขวาและกดปุ่มโอเคพร้อมกัน เพื่อจะเข้ามาสู่หน้าจอหลักนะครับ เป็นเมนูหลัก เลือกโปรแกรมกดปุ่มโอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกที่ edit โปรแกรมเพื่อเราจะป้อนโปรแกรมก็กดปุ่มโอเค หน้าจอก็จะ ขึ้นมาเป็น output ช่องที่ 1 ถ้าในที่นี้เราเลือก output Q1 ก็กดปุ่มโอเคได้เลย แต่ถ้าเราเลือก output ช่องอื่นเราก็สามารถกดปุ่มลูกศรชี้ลงเนี่ยเพื่อเปลี่ยน Q1 เป็น Q2 ได้ ในที่นี้เลือก Q1 กดปุ่มโอเค ลูกศรก็จะ cursor ก็จะเลื่อนมาทางด้าน input เราก็ กำหนดให้เป็น ฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิด ซึ่งฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดเนี่ยจะอยู่ใน SF นะครับ เมนู SF ก็คือฟังก์ชันพิเศษ กดเลือกฟังก์ชันพิเศษ กดปุ่มโอเค จะได้เข้าสู่ ฟังก์ชันในหลาย ๆ ฟังก์ชันของฟังก์ชันพิเศษ เราเลือกฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิด ตรงนี้เราต้องดู มันจะมีหน้าตาที่คล้าย ๆ กัน ให้เราเลือกดูสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีเป็น timing diagram เนี่ย หลังจากที่มีสัญญาณกระตุ้นและมีลูกศรเป็นเส้นประเนี่ย ด้านล่างจะมีเครื่องหมาย เป็นสัญญาณที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาหลังจากเส้นประนั่นก็คือฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดนะครับ กดปุ่มโอเคเพื่อเลือกฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิด หลังจากนั้นเราก็ต้องป้อน Input ให้กับ Logic Module กดปุ่มโอเคในช่อง Connector เพื่อจะกำหนด Input ขา trigger เนี่ยให้เป็น I1 เมื่อกำหนด Input ในขา trigger เนี่ยให้เป็น I1 แล้วนะครับ ก็กดปุ่มโอเคเพื่อมากำหนดค่าเวลา ตรงนี้นะครับ ค่าเวลาเราสมมุติว่าเพื่อไม่ให้เวลาเนี่ยมันมากเกินไป ก็สมมุติว่าเราจะหน่วงเวลาเพียง 5 วินาที หลังจากนั้นก็กดปุ่มโอเค ฟังก์ชันหน่วงเวลาก็ถูกกำหนดเป็นบล็อกที่ 1 ตอนนี้การโปรแกรมฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิด on หรือว่า on delay เนี่ยได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราสามารถที่จะย้อนหน้าจอออกมานะครับ โดยการกดปุ่ม Escape ไป 2 ครั้ง แล้วเลือกเมนู Start กดปุ่มโอเค Logic Module ก็พร้อมที่จะทำงานตามโปรแกรมแล้วครับ เมื่อเลือกเมนู Start หน้าจอก็จะมาอยู่ที่หน้าจอแสดงผลการรันโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ป้อนสัญญาณกระตุ้น ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราสามารถที่จะตรวจสอบ Output ของ Logic Module โดยการนำมัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งย่านวัดความต้านทานที่คูณ 1 วัดคร่อมไปที่ Output ช่องที่ 1 เมื่อเราต่อวงจรทางด้าน Input ให้กับ Logic Module เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็คือเราป้อน Input เข้าที่ I1 เมื่อเรากดสวิตช์ I1 ปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่า Logic Module เนี่ยได้รับการกระตุ้น และก็หน่วงเวลาไว้เป็นเวลา 5 วินาที เมื่อครบเวลา 5 วินาที Output Q1 ก็จะทำงาน ความต้านทานของ Output ช่องที่ 1 จะมีค่าต่ำลงเข็มมิเตอร์ก็จะ สวิงขึ้นมาชี้ที่เลข 0 นะครับ สรุปได้ว่า ฟังก์ชัน on delay เนี่ย output จะเป็น logic 1 หลังเวลาการกระตุ้นตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ ผ่านไป การตรวจสอบ ลอจิกโมดูลว่าทำงานตามฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิด เราสามารถที่จะใช้มัลติมิเตอร์ครับ ปรับย่านวัดความต้านทานไปที่ย่านวัดคูณ 1 หลังจากนั้นให้เรานำสายวัดมิเตอร์นะครับ ไปวัดคร่อมที่ Output Q1 ตอนนี้ตัว ลอจิกโมดูลเนี่ยได้โปรแกรมฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดแล้วก็เซตเวลาไว้ที่ 5 วินาที เมื่อได้รับสัญญาณ Input มา Input ช่องที่ 1 ตรงนี้เราจะสังเกตว่าเข็มมิเตอร์เนี่ยยังไม่มีการสวิงขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสรีเลย์ Output ช่องที่1เนี่ยยังไม่ต่อถึงกัน เอาหน้าสัมผัส Q1 เนี่ย จะต่อถึงกันก็ต่อเมื่อ ได้รับ Input ช่องที่1นะครับ ซึ่งเราจะต้องโยกสวิตช์ I1 หรือว่ากดสวิตช์ I1 ตรงนี้นาน ครบ 5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวทดสอบดู จะโยกสวิตช์นะครับ ตอนนี้พอโยกสวิตช์ปุ๊บเนี่ย ลอจิกโมดูลจะถือว่าได้รับสัญญาณ Input ช่องที่ 1 เข้ามาแล้วตามเงื่อนไข 5 วินาทีครับ 5 4 3 2 1 ก็จะเห็นว่าทันทีที่ครบ 5 วินาที เข็มมิเตอร์สวิงขึ้นมา แสดงว่า Output ช่องที่1เนี่ย Q1 เนี่ยทำงานตามฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดแล้วครับ ฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างมากมายครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบระบบควบคุมยังไง ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่ง คลิปนี้ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ